เที่ยวดีมีคืน เที่ยวไทยลดหย่อนภาษี หนึ่งจุดห้า เท่า สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาท มีรายละเอียดยังไงจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในประเทศ เที่ยวดีมีคืน มีหลายมาตรการนะคะ แต่วันนี้ย่อแล้วย่อยอีก จะเล่าให้ฟังถึงมาตรการสำหรับบุคคลธรรมดาค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมาตรการภาษีสำหรับบุคคลธรรมดา เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว สามารถใช้ได้กับค่าที่พักในโรงแรม ค่าที่พักโฮมสเตย์ไทย หรือค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม และค่าบริการของร้านอาหาร ซึ่งจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ โดยนำมาหักลดหย่อนค่าใช้จ่ายจำนวนไม่เกิน สองหมื่น บาท ตามจำนวนที่จ่ายจริงค่ะ โดย หนึ่งหมื่น บาทแรก ซึ่งอาจจะเป็นค่าที่พักหรือค่าบริการของร้านอาหารที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และได้รับใบกำกับภาษีในรูปแบบกระดาษ หรือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-Tax Invoice ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทหลังก็คือค่าที่พักหรือค่าบริการของร้านอาหาร ซึ่งจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และได้รับใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-Tax Invoice เท่านั้นค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่จังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลัก ลดหย่อนได้ หนึ่ง เท่าตามจำนวนที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ ส่วนจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด และพื้นที่บางอำเภอของจังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลัก สิบห้า จังหวัด ซึ่งเราจะดูข้อมูลได้ที่ตามประกาศนะคะว่ามีอำเภออะไรบ้าง จะลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่า ตามจำนวนที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ นอกจากมาตรการสำหรับบุคคลธรรมดาแล้วนะคะ ยังมีมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนนิติบุคคล จัดฝึกอบรมภายในประเทศ สามารถหักรายจ่ายได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลัก และหักรายจ่ายได้ สอง เท่าในจังหวัดเมืองรองอีกด้วยค่ะ